อนุพันธ์ย่อยของ Function สองตัวแปร ข้อที่ หนึ่ง กำหนด f x y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสามบวก ห้า วาย บวก หก ลบ สี่ natural log ของ y นะข้อหนึ่งย่อยเป็นการหา f x นะ f x ในที่นี้ คือหาอนุพันธ์ย่อยของ Function f เทียบกับ x หรืออาจจะเขียนในรูปของสัญลักษณ์ curl f by curl x หรืออาจจะเรียกว่า diff f เทียบ x นะอ่าคราวนี้เรายกตัวโจทย์มาก่อน เดี๋ยวเรามาค่อยๆสังเกตดูนะสำหรับการหาอนุพันธ์ย่อย ตอนนี้เรา diff เทียบ x นั่นก็คือเรามอง x เป็นตัวแปรนะเราก็ไล่ดู Function ที่เราจะ diff มี x อยู่ตัวนี้ นอกนั้นไม่มี x คราวนี้ถ้าไม่มี x เนี่ยหมายความว่ายังไง หมายความว่าเราจะมองเป็นค่าคงที่นะอ่ะจากตัวนี้ แต่ละพจน์เนี่ยบวกกันอยู่ เราไล่ diff ทีละพจน์ ตัวแรกเลย diff สาม เอ็กซ์ กำลังสามเทียบ x นะเอากำลังสามลงมา แล้วก็ตัวยกกำลังเนี่ยกำลังมันจะลดลงหนึ่งใช่ไหมก็จะเป็น เก้า เอ็กซ์ กำลังสองต่อมา diff ห้า วาย แต่ตอนนี้เราเทียบ x นะแต่ตอนนี้เราเทียบ x เพราะฉะนั้นมองเป็นค่าคงที่ตัวหนึ่ง diff ค่าคงที่ได้ศูนย์ diff หกเทียบ x แน่นอนได้ศูนย์ diff ลบสี่ natural log ของ y อ่าอันนี้ไม่มีตัวแปร x เลยเนาะนะเพราะงั้นก็มองเป็นค่าคงที่ตัวหนึ่ง diff ค่าคงที่ก็ได้ศูนย์นะเพราะงั้นสรุปแล้ว diff Function เทียบ x ได้ เก้า เอ็กซ์ กำลังสองอืมต่อมาข้อสองย่อยเป็นการ diff Function เทียบ y นะ curl f by curl y หรือว่า diff f เทียบ y อืมคราวนี้ตัวแปรที่เรา diff เทียบคือตัวแปร y ลองไล่ดูใน Function ตัวแปร y อยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แนวคิดเดียวกัน ตอนนี้เราเทียบ y y เป็นตัวแปร เพราะฉะนั้นตัวอื่นๆมองเป็นค่าคงที่ ไล่ดิฟทีละพจน์ ดิฟ สาม เอ็กซ์ กำลังสาม แต่ตอนนี้เราเทียบ y ดิฟค่าคงที่ นะ มองเป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่เทียบ y ได้ศูนย์ ต่อมาดิฟ ห้า y เทียบ y ได้ห้า ดิฟ หก เทียบ y หก เป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่ได้ศูนย์ ดิฟลบสี่ natural log ของ y นะ ตรงนี้ได้หนึ่งส่วน y สัมประสิทธิ์ที่คูณเนี่ยก็ยังอยู่นะ เพราะงั้นสรุปแล้วตรงนี้ได้ห้าลบสี่ส่วน y นะ อันนี้ก็คือคำตอบของการดิฟ Function เทียบ y ต่อมาข้อสอง fxy เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ บวก สาม วาย กำลังสาม บวก เจ็ด เอ็กซ์ วาย กำลังสี่ ลบสอง นะ ดิฟ Function เทียบ x อ่า เรายกลงมาจริงๆ ถ้าเกิดดิฟคล่องเนี่ย เราดิฟได้เลย อันนี้เขียนให้เห็นชัดเจนมากขึ้น เราก็ไล่ดูทีละพจน์ อ่า ตรงนี้เราดิฟ Function เทียบ x มอง x เป็นตัวแปร x อยู่ตรงนี้ อ่า มีอยู่สองอัน มอง x เป็นตัวแปร นอกนั้นมองเป็นค่าคงที่ โอเค ดิฟพจน์แรก ดิฟ ห้า เอ็กซ์ เทียบ x ได้ห้า ดิฟ สาม วาย กำลังสาม เทียบ x ไม่มีตัวแปร x เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่เลยได้ศูนย์ ดิฟ เจ็ด เอ็กซ์ วาย กำลังสี่ มีตัวแปร x มีตัวแปร x ดิฟ x เทียบ x เนี่ยได้หนึ่งใช่ไหมได้หนึ่ง แต่ว่าสัมประสิทธิ์เนี่ยยังอยู่กันครบยกมา ก็จะเป็น เจ็ด วาย กำลังสี่ แล้วก็ดิฟลบสอง เป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่ได้ศูนย์ อืม นะ เพราะงั้นสรุปแล้ว ดิฟ Function เทียบ x ได้ห้าบวก เจ็ด วาย กำลังสี่ ต่อมา ดิฟ Function เทียบ y นะ diff Function เทียบ y ตอนนี้เรามอง y เป็นตัวแปร นะไล่ดูนะ y อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ มอง y เป็นตัวแปร เพราะฉะนั้นตัวอื่นมองเป็นค่าคงที่ให้หมด อืม อ่า ไล่ diff ทีละพจน์ diff ห้า เอ็กซ์ แต่คราวนี้เทียบ y เพราะงั้น ห้า เอ็กซ์ เหมือนค่าคงที่ตัวหนึ่ง diff ค่าคงที่ได้ศูนย์ diff สาม y กำลังสามเทียบ y โอเค นะ มีตัวแปร y เนาะ ก็จะเป็น เก้า y กำลังสอง คือเอายกกำลังเนี่ย เอาลงมา แล้วก็ ตัวยกกำลังเนี่ยลดลงไปหนึ่ง ต่อมา diff เจ็ด เอ็กซ์ วาย กำลังสี่ เอายกกำลังสี่เนี่ย ตรง y เนี่ยลงมา คูณกับเจ็ดก็เป็น ยี่สิบแปด x ตัวนี้ยังอยู่นะ เหมือนค่าคงที่ตัวหนึ่ง ก็เป็น ยี่สิบแปด x แล้วก็ y ตัวยกกำลังเนี่ยลดลงหนึ่งก็เหลือ y กำลังสาม แล้วก็ diff ลบสองเทียบ y ก็คือค่าคงที่ diff ได้ศูนย์ นะสรุปได้คำตอบคือ เก้า y กำลังสองบวก ยี่สิบแปด เอ็กซ์ วาย กำลังสาม เป็นคำตอบ